โอ้วันนี้22แล้ว จะนอนแล้วแต่คือแบบมันยังไม่ได้แพ็คของให้พี่บีเลย ก็คือไปซื้อเสื้อไปซื้ออะไรมา หน้าสดมากทุกคลิป <laughs> จนแบบพี่ที่เขาดูบอกว่าแต่งหน้าบ้าง มันไม่ไหวจริงๆ ต้องแพ็คของให้พี่บีแล้ว เพราะว่านัดพี่บีไว้ จะให้มีแต่พี่บีก็ไม่ได้ก็ต้องให้พี่บิวก็เลยแบบว่า อันนี้เป็นตัวแทนของเยมตั้งใจทำให้พี่บิวแล้วกัน นี่ไงเจ้าผี น่ารักไอติมน้องชอบไอติม ถ้าพี่บีถือนี่จะเป็นบุญตามาก พี่บีถือให้น้องหน่อย พี่บิวคะ ถือให้เยมหน่อยนะเยมให้อีกรอบหนึ่งอันนี้ฝากไปกับพี่บีแล้วกัน เพราะว่านัดพี่บีไว้ ถุงน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ สีกล่องไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องมาทำกิฟต์เวย์เพิ่มเพราะว่ามันยังไม่เสร็จเท่าไหร่ ก็เลยแบบ my gosh my god เราชอบนะชอบอะไรที่มันเป็นแบบ เมล็ดฟูฟูฟ้าเทเลยค่ะ นั่นแหละ <laughs> ดูมีอะไรไงพี่วี แอมตั้งใจทำให้จริงๆ แสดง เฮ้ยน่ารัก ไม่ได้ซื้อไอ้ตัวรองมาเพิ่มอะ งานยุ่งแบบยุ่งทั้งวันเลยจริงๆ ก็เลยแบบ พี่บีขาเยี่ยมขอโทษ พี่บีจะด่าไหม ดูดู มีแค่แบร์น่ารักกุ๊บเกรบ ทำงานแล้วไม่ชอบกินข้าวตรงนี้แหละ นี่ของพี่บิว นี่วาดรูปให้ด้วย ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวใส่ไปให้พี่บิวด้วย น่าจะอันนี้นะ ไม่แน่ใจว่าอันไหน ไหน รูปก็เยอะซะเหลือเกินนะครับ <coughs> เอ้า ไม่มีหรอ รู้สึกว่ามีนะ จริงดิ เอ้าแล้วเราเอาไปไหนอะ แต่เราว่าเราสักจริงๆนะ เออ <laughs> น่ารักจัง น่าจะไม่มีแล้วล่ะ โอเค โอเค ไม่มีก็ไม่มีครับ พี่บิว จับเป็นบุญตาให้เยมสักครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs> ชอบเทลงไปอีก ช่ำๆ โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะได้ไปทำกิฟต์เวย์ต่อ เดี๋ยวต้องถามพี่บีเลยว่า เยมจะเจอพี่บีได้ยังไงอะไรยังไง เยมตั้งใจทำให้มากๆเลย สียาดมเหมือนสีกล่องเลย นี่แบบเลือกนานมากเพราะว่าหาถุงแบบที่มันใส่ได้พอดีอะนี่ก็คือแบบใส่ได้พอดีเป๊ะ พี่บีขาจะเยี่ยม เอาไปให้ เยี่ยมสัญญาเลยว่าเยี่ยมจะวิ่งไปหาเลย นี่แห้งแล้วใช้งานได้จริงๆใช้งานได้จริงๆหวีเรา น้องโกบ น่ารัก เด่นๆแบบ เอ๊ะน้องเจจู โอเคเดี๋ยวทำ giveaway ต่อ จะดึกแล้วตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มกว่าต้องรีบนอนเพราะว่าตื่นเต้น โอเค น่าจะแยกคลิป23กับ24โอเค บุย เจอกันวันงานเลยค่ะพรุ่งนี้ ว้าไปเลย อุ๊ยก่อนไปลืมต้องเขียน Post-it ข้อความส่งไปให้พี่บิวด้วยในกล่อง เดี๋ยวเขียนแล้วก็ Post-it แปะสอด เผื่อแบบเผื่อมาอ่านบ้างอย่างเงี้ยพี่บิวอ่านความในใจแยมหน่อยเพราะว่าแยมตั้งใจที่จะเขียนอะ ตอนไปงาน fansign แต่มันไม่ได้ไงมันได้แค่นั่งดูใช่ปะมันได้แฟนลูกเยอะ2 วัน อะรักแยมแค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ ล่าสุดก็คือพี่เลิฟบอกว่ามีถ้าสมมติลงทะเบียนเสร็จแล้วอ่ะมีขนมให้กินกลัวแบบชาวบัวสีบียัวหิวหยิบไปได้เลยแล้วก็มีมากระลองหน้าพี่บิวอ่ะ มี3แบบก็คือแบบอ้าวแล้วใครจะกล้ากินถามก้อนมันก็ต้องเก็บไปมันน่ารักขนาดนั้นนะอุ้ย ทำไมมันน่ารักขนาดนี้อะพี่บิวแล้วมันได้อะไรเนี่ย กำไรไม่เอาหรอเอาแต่กำลังใจอะเอากำไรบ้าง โอเค ไปจริงแล้วเรานี้ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากนะ เพราะว่าจบงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มามอย เป็นคลิปแรก EP 1แล้วก็ EP 2เป็นงานวันที่24แล้วกัน โอเคค่ะ เจอกันค่ะมามี24เจอกันนะปั๊บคุยกับไข่ <laughs>